สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆห้องเตรียมเด็กเล็กหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูใจครูอ้อยจะพาเด็กๆเข้าหน่วยการเรียนรู้ สิ่งของเครื่องใช้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งของของเล่นในห้องเรียน คุณครูจะจัดมุมต่างๆไว้ในห้องเรียนให้เด็กๆได้เล่นเสริมสร้างพัฒนาการนะคะ เช่น มุมหนังสือก็จะมีหนังสือนิทานให้เด็กๆไว้ดูรูปภาพ มุมบล็อก เด็กๆก็จะได้เล่นและได้สัมผัสกับบล็อกรูปทรงต่างๆ มุมบ้านก็จะมีอุปกรณ์ของใช้ต่างๆในบ้านที่จำลองเป็นของเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ มุมของเล่นก็จะเป็นของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการ มุมวิทยาศาสตร์ เด็กๆก็จะได้ทดลองและลงมือทำในกิจกรรมที่คุณครูสอนนะคะ มุมศิลปะ เด็กๆก็จะได้วาดรูปหรือประดิษฐ์ของเล่นในห้องเรียน
สิ่งของในห้องเรียน คุณครูขอยกตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคะ เช่น ดินสอ ยางลบ สีเทียน สีไม้ ไม้บรรทัด กรรไกร กาว แก้วน้ำ สิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น เครื่องซักผ้า ตู้เย็น ไม้ฝาด ไม้ถูพื้น หม้อหุงข้าว พัดลม จาน ช้อน ส้อม มีด เขียง หมอน ผ้าห่ม
ประโยชน์และการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ ประโยชน์ของสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ก็คือช่วยผ่อนแรง และช่วยอำนวยความสะดวกของคุณพ่อคุณแม่ในการทำงานนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณแม่จะทำขนมเค้ก ก็จะต้องใช้เตาอบ ใช้เครื่องตีแป้ง ถ้าคุณพ่อจะตัดหญ้า คุณพ่อก็จะต้องใช้เครื่องตัดหญ้า หรือถ้าคุณแม่จะซักผ้า คุณแม่ก็ต้องมีเครื่องซักผ้า สิ่งของเครื่องใช้ทุกอย่างเมื่อเราใช้แล้วก็ต้องมีการดูแลรักษานะคะ ต้องใช้สิ่งของเครื่องใช้ให้ถูกวิธีและเหมาะสมกับงาน หมั่นทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้จะได้ยืดอายุการทำงาน เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นและสิ่งของเครื่องใช้ไปแล้วนะคะ กิจกรรมท้ายหน่วยนี้ เด็กๆลองตอบคุณครูหน่อยนะคะว่าที่บ้านของเด็กๆมีสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้าง บอกมาสักสองชนิดนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ